เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ กิจกรรมนะครับต้อนรับวันตรุษจีนเนาะเพื่อนเนาะนะครับก็ใกล้ถึงวันตรุษจีนแล้วนะมีกิจกรรมมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Summoners War เนาะแล้วก็นะครับ ตัวกิจกรรมนะครับผมมาวันที่9นะครับก็คือวันศุกร์เนาะนะครับรอบนี้มาวันศุกร์ดีมากนะครับ ของขวัญสุดพิเศษนะครับของขวัญเดมอน1ตัวคัมภีร์ส้มนะครับคัมภีร์เวทมนต์ก็คือคัมภีร์ส้ม5ใบเพชร100แล้วก็พลังงาน200นะครับ ระยะเวลารับ9นะฮะกุมภาถึง15กุมภาตามเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็จะมีนะครับนอกจากนี้เนาะเรายังเตรียมนะครับกิจกรรมต้อนรับตรุษจีนนะไว้ให้กับเพื่อนๆได้ร่วมสนุกด้วยนะครับแล้วก็มีช่วงร้อนระอุคูณ3นะครับที่อัปเกรดจากคูณ2เฮ้ย ฟังไม่ผิดเพื่อนๆอันนี้มันคูณ3แล้วเหรอปกติมันจะคูณ2ใช่ไหมนะครับแล้วก็ refresh นะครับร้านค้าเวทมนต์หรือว่าปาวานฟรี30 ครั้งต่อวันนะครับโอ้โห ปกติเราต้องใช้นะครั้งละ1ครั้งละ3เพชรถูกไหม30ก็90เพชรนะครับนี่เราได้รีได้ฟรีเลยนะเพื่อนนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเริ่มวันที่9เนาะก็จะมีดันมาให้นะทุกคนนะ ดันแองจิมอนนะครับมาวันเสาร์เนาะแล้วก็นะฮะ วันที่9เพื่อนสามารถดูในรูปได้เลยนะครับผมก็จะมีในส่วนดัน เรนโบว์ใช่ไหม <laughs> ตัวไหนมันชื่อเรนโบว์ตัวไหนชื่อแองจิมอนเนี่ยเริ่มจำไม่ได้แล้วทุกคนนะครับ ก็ ตัวนี้แหละชื่อเรนโบว์เนาะนะครับก็จะมาแล้วก็มีรีนะรีร้านค้า2วันนะครับเพื่อนๆเนาะใช่ไหมเนี่ยนะครับ2วันด้วยกันนะแล้วก็มีจี้ฟรีทุกคนโอ้โหอันนี้คือดีมากนะครับผม แล้วก็มีเดวิมอนด้วยนะไอ้จี้ฟรีนะครับลบ1ชั่วโมงนั้นด้วยนะก็จะเป็นรอบนะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็4ทุ่มถึง5ทุ่ม เป็น3ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับผมแล้วก็มีดันมานาเนาะ นะครับนี่เลยก็แจกกันเยอะๆเลยนะกิจกรรมที่1นะครับเขาบอกว่าดันไอจิมอนเนาะแล้วก็เรนโบว์นะครับแล้วก็เดวิมอนนะครับก็วันที่9ถึง11นะครับตามเวลาเซิร์ฟเวอร์เลยนะสามารถดูตามรูปภาพได้เลยนะครับ ระยะเวลาที่เปิดเนาะเขาก็จะสลับธาตุกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นวันที่9ไปเนี่ยก็จะเป็นไฟลมน้ำนะครับ9 10 11เนี่ย นะฮะดันก็จะเปิดแล้วดันตรงนี้นะเพื่อนๆนะใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับให้ลบไป1ชั่วโมงก็จะเป็น7โมงถึง8โมงนะครับ11โมงถึงเที่ยงนะครับผมแล้วก็4ทุ่มถึง5ทุ่มนะครับผมเนาะก็ อย่าลืมด้วยนะว่าจะไปลงดันไหนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะใครที่แบบว่าต้องการแบบปั้นตัวละครเร็วๆนะกิน อัพ EXP นะครับสำหรับแองจิมอนเนาะนะครับผม ต่อมาดันเรนโบว์นะครับวันที่10วันเดียวนะก็แจกเรนโบว์5ดาวเลเวล1นะครับแล้วก็มีเปิดเดมอนนะครับวันอาทิตย์เนาะวันเดียวนะครับผม ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมรีร้านค้านะครับผมร้านประวานเนาะ30 ครั้งต่อวันนะ วันที่9นะครับวันนี้รีวิวได้วันที่9ถึงวันที่18เลยเพื่อนๆ นะครับ refresh ร้านประวานฟรีในช่วงกิจกรรมนะก็คือสามารถใช้ร้านค้าเวทมนต์นะครับหลังซื้อเนาะแล้วก็ร้านค้าสิ่งก่อสร้างนะครับที่จัดวางบนเกาะลอยฟ้านะครับสินค้าเวทมนต์จะรีทุก1ชั่วโมงนะทุกคนนะนี่เขาจะรีทุก1ชั่วโมงนะครับร้านค้ากิลจะไม่รวมอยู่ในกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ ล้อหลูคูณ3นะครับอันนี้รอบนี้เป็นคูณ3แล้วนะเพื่อนๆนะก็ระยะเวลากิจกรรมก็12ถึง18นะครับก็คือวันจันทร์เนาะนะครับ ก็เป็นช่วงนะช่วงอันเนี้ยEP คูณ3 mana คูณ3นะครับใครที่อยากเก็บเวลเร็วๆแล้วก็อยากเก็บหินเร็วๆเนาะ เวลาตรงนี้ให้ลบ1ชั่วโมงเหมือนกันนะก็จะเป็น7โมงถึง8โมงนะครับ11โมงถึงเที่ยงแล้วก็1ทุ่มถึง2ทุ่มแล้วก็5ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมเนาะจัดแค่3รอบเท่านั้นนะครับผม ต่อไปเป็นกิจกรรมหินมานานะครับ EXP คูณ3เนาะในช่วงเวลากิจกรรมเหมือนกันนะครับ Dungeon Collab ไม่รวมอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีเนื้อเรื่อง13 ดันเนาะ Dungeon ไคลอสรอยแยก arena นะครับเขาวงกตหลุมมิติแล้วก็รอยแยกจู่โจมนะทุกคนนะ แล้วก็ใครที่ใช้ EXP อยู่นะครับเวลากิจกรรมก็จะถูกเพิ่มเข้าไปใน EXP Booster นะตามเวลาที่คุณเข้าเกมนะครับก็เรียกว่า ถ้ามีกิจกรรมมาใช่ไหมถ้าคุณกดเข้าไปนะครับก็จะบวกเข้าไปให้เราอีก2ชั่วโมงเนาะ ใช่ไหมถ้าลง2ชั่วโมงต่อวัน นะครับวันนึงมีกี่ชั่วโมงวันนึงมี4ชั่วโมงนะก็ทดให้ตาม EP ที่เรากดนะครับ แล้วก็นะครับกิจกรรมเล่นฟรีโดยไม่เสียจี้นะก็คือไม่เสียพลังงานเลยนะครับผมก็จะมีรอบที่1วันที่10นะครับวันที่10ก็คือวันเสาร์นะช่วง เที่ยงถึงบ่ายนะครับแล้วก็รอบที่2เนี่ยเป็น3ทุ่มถึง4ทุ่มเนาะแล้วก็วันที่11นะครับวันอาทิตย์เนาะก็เวลาเดิมนะเที่ยงถึงบ่ายนะครับเที่ยงถึงบ่ายแล้วก็3ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับ dungeon mana นะมาวันที่9ถึงวันที่11นะครับผมก็จะมี dungeon mana เพิ่มขึ้นมาในไคลอสนะเป็นหีบปีศาจนั่นเองเนาะแล้วก็เคลียร์ให้ครบนะครับ กิจกรรมที่6นะครับเป็น Essence คูณ2นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน4รอบนะวันที่9นะครับอันนี้เวลาลบ1ชั่วโมงเหมือนกันนะ เป็นนะครับ5โมงถึง6 5โมงถึง6โมงเนาะนะครับผมก็จะมีวันที่9วันที่10 16 17นะครับแล้วก็ ปริมาณ Essence ที่ได้รับนะจากโถงธาตุนะครับจะเพิ่มขึ้น2เท่าในช่วงกิจกรรมเนาะถ้าเกิดว่าปกติมัน drop 3ก็จะได้เป็น6ชิ้นนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะใครที่นะครับไม่อยากพลาดเพื่อนนะกด save รูปนี้ไว้ดูได้นะครับเนาะเผื่อแบบว่าจะได้จำได้นะครับว่ากิจกรรมมีช่วงไหนบ้าง โอเคกิจกรรมมีประมาณนี้นะถ้าเกิดว่ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและรับชมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ